ป่านี่ให้น้ำไปเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูใบก่อนสิ ได้กินน้ำแล้วใบสดชื่นขนาดพี่น้องเบิ่ง ป้าแก้วให้น้ำไปเมื่อวานค่ะป่า กระตุ้นน้ำไปหนึ่งรอบเนี่ย อันนี้ให้ไปเมื่อวานแล้วใบเพิ่นซื่นพี่น้องเพิ่นได้กินน้ำ ใบสดชื่น ป่าพูนมื้อนี้ป้าแก้วให้ป่าพุ่นพี่น้องคะ ป่าใหญ่ป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไร่อันนี้เสร็จแล้ว ป่านี้เสร็จแล้ว เบิ่งใบเพิ่นได้กินน้ำสดชื่นพี่น้อง นี่ เห็นบ่ สดชื่นพอได้กินน้ำฝนก็ตกมาหน่อยนึงพี่น้องคะตกมานิดเดียว เดี๋ยวป้าแก้วจะเดินไปดูตาเวทพ่นยาค่ะพี่น้องคะ พ่นหนอนพี่น้อง หนอนหลายเก็บหนอนหมู่บ้านนี่ บ่ไหว หนอนลง หนอนระบาดพี่น้องคะ แค่เบิ่งใบเพิ่นสดชื่นเพิ่นได้กินน้ำพี่น้อง เพิ่นน่ะเบิ่งที่หนอนมันเล็มกินพี่น้องคะเบิ่ง หนอนคือหลายแต่บุปีนี่ซุปีบ่มีหนอนเด้หนอนอันแบบนี้จะเกิดมาแต่ทางใด หนอนกระดึบกระแดบกระดึบนี่พี่น้องคะ เพิ่นน่ะกินใบหมด หลังจากให้น้ำแล้วก็ใบสดชื่นค่ะพี่น้อง บ่ได้ล้างใบเลยนี่มีตั้งแต่ไอ้นั่นเกาะ พ่นถึงไหนแล้วตะเวท ป่านี้ให้เสร็จแล้วนี่เบิ่งใบพี่น้องเพิ่นได้สดชื่น เพิ่นได้กินน้ำเบิ่งแหน่ หลังจากเหี่ยวเฉามานานค่ะให้เพิ่นอดน้ำติละพี่น้อง อดน้ำให้เพิ่นออกดอกเนาะ เนี่ย ถ้าผีเสื้อมานี่หนอนลงได้พี่น้องปลาทุเรียนนี่สังเกตเด้อนี่ ตัวผีเสื้อมาแบบนี้เนี่ยเนี่ยมีหนอนโหลดพี่น้อง ถ้าแมงน้ำมวกมาน่ะเป็นเพลี้ย ถ้าผีเสื้อลงสวนแล้วเป็นหนอน พุนใบพี่น้องเบิ่งใบเพิ่นทุเรียนป้าแก้ว เพิ่นได้กินน้ำไหม ตะเวทพ่นถึงไหนแล้ววะยา อันนี้ต้นนี้เมื่อวานนี่หนอนกินจนว่าพี่น้องคะ อันนี้พ่นถึงหรือยังไม่รู้เนี่ย หนอนกระดืบน่ะโพดเหลือ หมดยังพี่น้อง สงสัยจะพ่นแล้วอันนี้ มันกินคักกินแน่พี่น้อง ถึงไหนแล้ว โอ้ย พุ่นน่ะใบ เพิ่นได้กินน้ำ น้ำละกินฝนลิ่นมาใส่หน่อยๆมื้อคืนนี่พี่น้องคะ ฝนหย่อยมาใส่หน่อยๆ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ แตกตาดอกเห็นบ่พี่น้องคะ แต่ยังไม่ได้เปิดตาดอกพี่น้องยังไม่ได้เปิดจีบเปิดตาดอกเลย พุ่นน่ะนอนกินเบิ่ง กินคักกินแหน่พี่น้องเบิ่งมันกิน มันบ่ตายเลยเนี่ย เนี่ย หรือว่ายังไม่ได้พ่น หึ มันคือมึนแท้ล่ะ ยังไม่ได้พ่นหรือว่าพ่นแล้ว หนอนไม่ตายเลย เพียเบิ่งมันกินพี่น้องกินจนหมด กินหมดเป็นพวงๆเลย พ่นหรือยังว่าหนอนไม่ตายแล้ววะ เบิ่งข้างนี้เบิ่งพี่น้องค่ะ เออ มันมันไม่ตาย โอ้โห มันมึนขนาดพี่น้องหนอนนี่ยังคือมึนแท้พุ่นล่ะ สองตัวสามตัวปาด มันสิบ่กินหมดซะบ่นี่ อุ้ยพุ่นน่ะ อือหือเนาะ เจาะกินหมดเลย เดี๋ยวไปหาตาเวทก่อนพี่น้องคะหรือว่าบ่ทันได้พ่น สายหอดนี่ พูนเองเอาปูนอุดมั่งหรือเปล่าพูน เองเอาปูนอุดรูหรือเปล่า ฮะ ปูนกินหมากอะ ปูนอุดรูเข็มอะ เอาอะไรอุด เทียน เอาปูนไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ใต้ถุนบ้านใหญ่นั่นไง อยู่ตรงข้างเสานั่นน่ะในปี๊บน่ะ เออ แล้วแต่ ถอดเข็มพี่น้องคะ ไล่ถอดรูเข็ม คุณน่ะโอ้ยเบิ่ง มันกินพี่น้องคะ หนอน ป๊อดเจาะกินหมดเลย ต้นนี้ออกหลายพี่น้องปีที่แล้วนี่ไม่ค่อยออก ปีที่แล้วมีสองสามหน่วยต้นนี้พี่น้องปีนี้ดกดก ว้า มันไม่จี้ให้ป่าเลยมั้งมันไม่หลุด โอ้ยมันไม่ตาย หนอนอิหยังคือมึนแท้พี่น้องนี่เคยเห็นบ่หนอนกระดึบกระแดบ ป๊าด บ่ทันได้พ่นมั้ง พู้นน่ะดอกมันพี่น้อง ป้าแก้วหาไล่ฆ่าหนอนโอ้ยมัน โพดมันเหลือเต็มหนึ่ง สงสัยจะยังไม่ถึงตรงนี้ถึงตรงไหนแล้วว่าตะเวท กำลังแตกตาดอกพี่น้องคะ สงสัยยาหมดมั่งเนี่ย โอ้อันนี้พ่นแล้วแสดงว่าอันนั้นบ่ทันได้พ่นพี่น้อง นี่อันนี้พ่นไปแล้วพี่น้องคะนี่ พ่นแล้ว ข้างพุ่นบ่ทันได้พ่นพี่น้องข้างนี้พ่นแล้ว <coughs> มันเปียกๆอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็ออกปีกายนี่ปีกายนี่พ่วมสอนดอกพี่น้อง ปีนี้ออกหลายแล้ว หนอนกินหมดแล้วมั้ง โอ้ย คันแขวมันพี่น้องคะ คันแขวหนอนพู้นน่ะ พู้น เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ป้าแก้วจะจัดการมัน จัดการหนอนก่อนค่ะพี่น้องคะ